คุณเอกภพ
คุณ ครับ
จากเชียงใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณเอกภพเป็นยังไงมีปัญหาเรื่องอะไรคะเนี่ย
ปัญหาเรื่องการลงทุนครับ
ลงทุนกับใครคะ
ของบริษัทของคิงคิงช้อปปิ้งครับ
อืม
คุณไปลงทุนกับเขาเหรอ
ครับ
แล้วทุแล้ว
ลงทุนทำอะไรอ่ะลงทุนทำอะไร
เออ
คือการ ขายของสินค้าของบริษัทครับ
ขายของ
เหมือนขายตรงกันไหมคะ
ขายตามโฆษณาสินค้าเป็น เฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้ครับ
มันมันมันมีสินค้าสินค้าอยู่จริงไหมคะ
ครับมีสินค้าตามออนไลน์ตามเน็ตครับ
อ่าคือมีการขายจริงค้าขายจริงแหละแล้วคุณมีปัญหาตรงไหนคะ
อืม
ตอนนี้คือปัญหาสุดท้ายเรื่องการถอนเงินครับ
ยังไงอ่ะ
มันเป็นระบบของบริษัทครับ
ครับ
อืม
แล้วผมถอนเงินไปมัน ผมถอนไปหลายครั้งครับมันก็เลยเป็นปัญหาเขาถูกการล็อกครับ
อืม
เดี๋ยวนะคุณคุณเป็นพนักงานขายเขาหรือเปล่า
ไม่ครับเป็นการลงทุนครับ
คุณคุณร่วมลงทุนเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
ลงทุนไปประมาณห้าแสนแล้วครับ
ประมาณห้าแสนโอนเงินไปคุณไปเคยไปที่บริษัทเขาไหม
อืม
คุณเคยไปที่บริษัทนี้ไหม
คุณเอกภพ
เงียบไปเลย
ครับ
คุณเอกภพเคยไปที่บริษัทนี้ไหมคะคิงในที่ว่า
คุณ
ยังครับ
นี้ค่ะ ยัง
ยังไม่
ไม่มีไม่
ไม่เคยไป
เคยไป
ได้ไปครับ
เขาชักชวนผ่านออนไลน์ใช่ไหม
ครับ
ให้คุณร่วมลงทุนขายเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหม
อืม
มีบริษัทมีใบบริษัทอยู่สองใบครับ
ใช่ไหมครับ เออน่ะไม่เป็นไรละเอาว่าคุณเจอข้อมูลเชิญชวนชักชวนลงทุนร่วมกับบริษัทนี้นะครับ
ครับ
แล้วคุณก็โอนเงินลงทุนเข้าไปร่วมห้าแสนตอนแรกลงเท่าไหร่ครับ
ครับ ครับ เริ่มต้นก็หลัก หลักหลักร้อยหลักพันเนี่ยแหละครับ
เอามาคุณคุณเอกภพคุณตอบตรงๆชัดๆอย่าไปกักข้อมูลนะตอบที่ผมถามสั้นๆเรื่องให้มันสั้นลงนะตอบว่า
อืม
ครับ
ช่วงแรกคุณลงเท่าไหร่ครับ
ประมาณหนึ่งพันครับ
หนึ่งพันได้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 ผลตอบแทนมาเท่าไหร่ครับ
สองร้อยครับ
อ่าทีนี้ลงเพิ่มอีกใช่ไหมครับ
ครับ
ลงไปจนกระทั่งลงไปเท่าไหร่ที่ยังได้ค่าตอบแทนอยู่ครับ
ตอน สูงสุดมันมันมีสิบห้าออเดอร์ครับ
อ่าคุณได้กลับมาเท่าไหร่ครับที่คุณลงไปอ่ะ
มันได้ประมาณสี่แสนกว่าครับ
ที่คุณได้จากเขาเหรอจากบริษัทเนี่ยเหรอ
ครับลงทุนไปประมาณสักสองแสน
คุณ
ได้กลับมาประมาณสี่แสนครับ
แล้วคุณได้ ได้มาสี่แสนเลย
อืม
ครับแล้ว
แล้ว
มีผู้จัดการเก่า เขา เขานี่ครับเขา หลอกลวงครับ
ทีนี้ตอนนี้บอกคุณลงไปห้าแสนถ้าพูดถึงว่าเงินที่คุณลงไปกับที่คุณได้มาเนี่ยอะไรมากน้อยกว่ากัน
ตอนนี้ได้มากคือแปดแสนครับ แต่ทำการถอนไม่ได้ครับตอนนี้
คือ
คือทั้งหมดที่คุณบอกว่าได้มาแปดแสนคุณไม่ได้ถอนได้สักบาทหนึ่งเลยใช่ไหม
ใช่ครับบริษัทล็อกไว้ครับ
เอ อ เออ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 นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละคุณไปแจ้งความไหมยัง
เป็นรูปแบบการโกงอีกแบบหนึ่งเลยอ่ะ
ยังครับ
ไปแจ้งความเถอะครับนะ
ครับ
ไม่รู้บริษัทนี้มีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
อืม
คุณทำผ่านออนไลน์ทั้งหมดว่าเขาขายเฟอร์นิเจอร์คุณก็ไม่เคยไปคุณก็ติดต่อเขาผ่านออนไลน์แล้วโอนเงินเข้าไปแล้วก็บอกว่าคุณได้ผลตอบคุณเคยได้เงินโอนกลับมาให้คุณในบัญชีน่ะเท่าไหร่ที่คุณได้จริงๆอ่ะ
ตอนนั้นประมาณสองหมื่นกว่าครับ
ได้สองหมื่นกว่าคุณลงไปเท่าไหร่ได้สองหมื่นเนี่ยจ่ายไปเท่าไหร่
ลงทุนไปประมาณแปดพันครับ
อืม
ลงไปแปดพันแล้วเขาโอนคุณมาให้สองหมื่นอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
ได้จริง
มันตามออเดอร์สินค้าครับมันมีเปอร์เซ็นต์
ๆได้จริงๆ
ตามเปอร์เซ็นต์สินค้าครับสิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
แล้วคุณไปขายสินค้าขายให้ใครอ่ะ
ขายทางออนไลน์ครับ
ซึ่งแล้วเขาก็ส่งเองอย่างนั้นเหรอแล้วเขาส่งหรือเปล่าคุณรู้ไหมว่าเขาส่งเฟอร์นิเจอร์จริงไหม
ก็ไม่เห็นลูกค้า
มันเป็น หลายอย่างครับมันมีลูกค้าเยอะครับ
อืม
คุณเอกภพคุณยังเชื่อว่าบริษัทนี้ไม่อยู่จริงและทำการค้าอยู่จริงใช่ไหมไม่ใช่ไม่ได้คิดว่าตัวเองถูกหลอกใช่ไหมคะ
เออ
ครับ
อืม
เพราะว่าบริษัทใหญ่อยู่ที่เมืองจันทร์ครับจันทบุรีครับอยู่เกาะกูดครับ
คุณ
เกาะอะไรพวกนี้ครับ ตัวเมืองเมืองจันทร์ครับ
มันผมว่าผิดมันมันมันผิดปกติ
ผิดปกติค่ะพี่ถนอม
ผิดปกติคุณไปโรงพักครับอยู่อำเภออะไรครับเนี่ย
ได้นะครับ
คุณอยู่อำเภออะไรครับที่เชียงใหม่
อยู่สันทรายครับ
อำเภออะไรนะสันทราย
สันทรายครับ
ไปพบตำรวจที่สันทรายเลยครับไปเล่าให้ตำรวจฟังครับเดี๋ยวตำรวจจะวินิจฉัยให้เลยครับเอาหลักฐานเท่าที่คุณมีไปครับไปเลยครับอย่านิ่งนอนใจที่ผมซักเรื่องนี้เนี่ยผมเจอมาเยอะแล้วชาวบ้านโดน
ครับ
ได้
หลอกอ่ะชักชวนลงทุน
ครับ
ตอนแรกก็ได้มาโอ้โหได้จริงลงเพิ่มพอลงไป
ครับ
อืม
เพิ่มปั๊บหายเลยแต่ของคุณนี่เหมือนได้แต่บล็อกไม่ให้อย่างโอนเงินไม่ได้โดนล็อก
ใช่ สุดท้ายก็ไม่ได้ค่ะ
อันนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่มันผิดสังเกตนะคุณไปพบตำรวจก่อนนะ
ครับ
ไปพบตำรวจก่อนเพราะมันมีเหตุผิดปกติอยู่นะครับผมไม่ชี้ไปแล้วเพราะฟังคุณรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะ
อืม
เพราะคุณไปที่ตำรวจที่สันทรายให้ตำรวจเขาดูดูเสร็จปั๊บก็ถ้าตำรวจบอกใช่แล้วล่ะ
ครับ
คุณโดนแล้วค่อยแจ้งความ
เอาหลักฐานการโอนเงินเข้าเงินออกอะไรด้วยนะคะเอาให้หมดเลยเนาะ
ใช่ ไปเลยแจ้งความนะครับเบื้องต้นบันทึกประจำวันให้ตำรวจสอบก่อนนะครับตำรวจก็จะได้ดูข้อมูลตรงนี้นะแล้วคุณผู้ชมระวังนะประเภทชวนลงทุนเนี่ยนะตอนแรกได้ไม่เถียงครับ แต่พอคุณลงไปเพิ่มปั๊บพอคุณคิดว่ามันได้ดีไง
อืมก็ลงเพิ่มอีก
พอได้ดีปั๊บลงไปปั๊บเรียบร้อยปิดบัญชีหายติดต่อไม่ได้
และที่น่ากลัวมากก็คือว่าเราเห็นว่าเราได้แล้วเราไปบอกเพื่อนต่อเนี่ย
ใช่
ให้มารวมกันลงทุนเนี่ยโอ้โหนี่หนักสาหัสเลยนะคะ
ต่อกันไป และประเภทนี้ได้ถึงแปดแสนลงห้าแสนได้แปดแสนแต่ถอนไม่ได้เห็นไหม
โอ้ <laughs> อืมแต่ที่สำคัญเนี่ยคือผู้ที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยหลงเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงด้วยเนี่ย
ใช่
อันนี้น่ากลัวจริง
และจะให้บอกว่ามันสุจริตได้ยังไงไปโรงพักด่วนครับคุณเอกภพครับสวัสดีครับ